อ่ะ ขอกันมาหลายรอบเหลือเกิน อะไรนะ เรื่องเดิมอีกแล้วครับ stf กับ ltf stf กับ ltf อธิบายอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ อืม ถือเป็นเรื่องที่ อธิบายอยู่บ่อยมากเลย อ่าคนที่ฟังบ่อยๆจะ รู้ละแต่บางคนก็บอก ซ้ำพูดซ้ำอยู่ตลอดนะอ่ะ stf ltf ครับ ขอมา ก็บอกว่าหาคลิปไม่เจอ ขอมาก็ต้องอธิบายฟังอีกรอบก็แล้วกัน คนที่เข้าใจแล้วนะครับอ่านก็ได้นะหรือจะฟังซ้ำก็ดี stf ltf ก็คือ stf ltf ที่เราใช้ใน doctorapi Smart Garage มันเป็นตัวเลขที่ เรื่องของการปรับส่วนผสม มันมาจากค่า เอ เอฟ อาร์ เอ เอฟ อาร์ ก็คือ Air Fuel Ratio Air Fuel Ratio ครับก็คืออัตราส่วนผสมระหว่างน้ำมันกับอากาศ ค่า เอ เอฟ อาร์ นี่ก็คือจะอยู่ที่ ก่อท่อเสียก่อท่อเสียหลังจากวาล์วเสียออกไป มันจะมี โอ ทู sensor เป็นตัวตรวจจับการเผาไหม้เผาไหม้แล้วมีอากาศหลงเหลือเท่าไหร่จับออกซิเจนครับว่ามีอากาศมีออกซิเจนหลงเหลือไหม แล้วมันจะคำนวณว่าตอนนี้ ส่วนผสมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ มาตรฐานอยู่ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด ก็คือถ้าเราเรียนในทฤษฎีก็คือ สิบห้าต่อหนึ่งนั่นแหละ แต่มาตรฐานอยู่ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด ต่อหนึ่งคือการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ที่สุด แต่อาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ คือสมบูรณ์ที่สุดหมายความว่าในย่านเรือนเบาค่าเนี้ยรอบเรือนเบานิ่งๆค่านี้ดีที่สุด แต่เวลาเราเร่งครับมันจะลดลงมาประมาณ สิบสอง สิบสาม เพื่อต้องการกำลังถูกไหม สิบสอง สิบสาม หมายว่าน้ำมัน หนึ่งส่วนต่ออากาศ สิบสอง ส่วน แต่ถ้า สิบสี่จุดเจ็ด หมายความว่าน้ำมันหนึ่งส่วนต่ออากาศ สิบสี่จุดเจ็ด ส่วน เพราะฉะนั้นครับมันต้องการน้ำมันหนาขึ้นในการเร่งปื้ดแต่เวลายกคันเร่งครับ มันก็ลดให้บางลงถูกไหมเพราะฉะนั้น สิบสี่จุดเจ็ด คือรอบเบานะครับ ไม่ใช่ไปลองมันก็ลองเร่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 งเฮ้ย มันไม่ได้ ต้องดูที่รอบเบารอบที่นิ่งๆที่สุด ส่วนผสมจะนิ่งไม่นิ่งยังไง อยู่ที่รอบเบา สิบสี่จุดเจ็ด ต่อหนึ่งนั่นคืออัตราส่วนผสมที่สมบูรณ์ที่สุด ทีนี้ แล้วค่าตัวนี้ เอ เอฟ อาร์ เป็นตัวที่วัด วัดเสร็จแล้วมันจะมีค่าเรื่องของ stf stf คือ Short Term Fuel Trim ก็คือการปรับส่วนผสมระยะสั้นเหมือนที่บอกครับเร่งปุ๊บมันก็ปรับส่วนผสม ระยะสั้นให้เหมาะสม สมมติว่ารถคันนี้มีอาการอากาศหนาวอากาศเย็นฝนตกมันก็ปรับส่วนผสมถูกไหม พอเครื่องร้อนอากาศร้อนมันก็ปรับส่วนผสมใหม่ให้เหมาะสม นะครับ มันไม่ได้อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เป๊ะ มันจะวิ่งให้เหมาะสมกับรถคันนั้นทีนี้ เอส อาร์ คือระยะสั้น stf คือระยะสั้น Short Term Fuel Trim ltf คือ Long Term Fuel สิบ Long คือระยะยาว มันมีในรถใน step สี่ ห้าและ ห้าจุดห้า ที่ไม่มี MAP sensor อ่ะ ถ้ารุ่นที่มีเซนเซอร์ลิ้นเร่งตัวนี้ตัวใหญ่นะครับรถจะสิบสาม หรือรุ่นใหม่ๆที่เป็น step ตัวใหญ่ๆเช่น ซี บี อาร์ พี ซิก หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปนะครับ จะเป็นตัวใหญ่ มีเซนเซอร์ครบสายไฟห้าเส้น ตัวนี้ก็คือ มีเรื่องของเซนเซอร์ตรวจจับความดันในท่อดี หรือว่า MAP sensor แล้วก็เซนเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศในท่อดีก็คือนะครับเซนเซอร์นี้มีสามตัว แต่รุ่นใหม่ๆ บางรุ่นเช่นเวฟในสกุลเวฟในสกุลเล็กที่ร้อยห้าสิบต่ำกว่าร้อยห้าสิบซีซีก็จะมีเซนเซอร์ตัวเล็ก อันนี้ร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับของคลิกเนี่ยมีเซนเซอร์ตัวเล็ก เซนเซอร์ตัวเล็กถามว่ามันจะต่างกันยังไงเซนเซอร์จะหายไปสองตัว จากสายไฟห้าเส้นครับ สายไฟห้าเส้นเหลือสายไฟสามเส้นเราดูนะ สายไฟห้าเส้นนี้เซนเซอร์ตัวใหญ่ สายไฟสามเส้นเซนเซอร์ตัวเล็ก มีแค่เซนเซอร์ตำแหน่งเร่งลิ้นเร่งอย่างเดียวครับตำแหน่งลิ้นเร่งอย่างเดียว ไม่มีเซนเซอร์ตรวจจับความดันในท่อดีและเซนเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิอากาศ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้มีแค่ short term fuel ก็คือคำนวณระยะสั้นก็คือเพื่อให้เหมาะสมในการขับขี่ระยะนั้นๆ แต่สำหรับรุ่นที่ไม่มีเซนเซอร์ MAP sensor มันก็มีกับฝังค่าระยะยาว คือปรับส่วนผสมในระยะแบบระยะยาวว่าเถอะเช่น ถ้ามีอาการสมมติส่วนผสมวิ่งไปทางไหนนานๆ เช่นส่วนผสมวิ่งไปทางหนานานๆ มันก็ล็อกค่าให้ไปอยู่ที่ทางหนาเลย ถ้าส่วนผสมไปอยู่ทางบางนานๆนะครับ ปรับส่วนผสม ltf ไปอยู่ทางบาง อยู่นานๆ มันก็ปรับไปอยู่ที่บางไปเลย เพราะฉะนั้นครับ ค่ามันจะวิ่งไปล็อกก็ก็เลยมีเรื่องของโหมดระดับน้ำทะเลเข้ามา โหมดระดับน้ำทะเลก็คือ การปรับส่วนผสมให้เหมาะสมเป็นย่านครับ เป็นย่านเช่นโหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามโหมดสี่โหมดหนึ่งปกติ คือจะระดับพื้นระดับน้ำทะเลขึ้นถึง สองพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล สองพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลครับ อันนี้โหมดหนึ่ง สองพันห้าร้อยถึงสามพัน อันนี้โหมดสอง โหมดสาม โหมดสี่ขึ้นไปนะครับเรื่อยๆ ทีนี้ต่ำกว่าโหมดหนึ่งในคู่มือมันจะไม่มีต่ำกว่าโหมดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครใช้ doctorapi ก็จะรู้ว่าต่ำกว่าโหมดหนึ่งก็คือโหมดศูนย์ โหมดศูนย์ก็คือต่ำระดับน้ำทะเลครับดำน้ำอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือจะหนาวกว่าปกติ ยิ่งสูงครับคือยิ่งบาง โหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าบางขึ้นเรื่อยๆ ไม่ห้านะโทษทีอ่ะโหมดหนึ่งสองสามสี่